สวัสดีค่ะเด็กๆ เรามาต่อพันธุศาสตร์ EP 2 กันนะคะ อันดับแรกเรามาทบทวนก่อนว่าพันธุศาสตร์คืออะไร พันธุศาสตร์คือการศึกษาเกี่ยวกับลักษณะทางพันธุกรรม และการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิตนะคะ จากรุ่นพ่อแม่ไปสู่รุ่นลูกไปสู่รุ่นหลานนั่นเอง วันนี้นะคะเราจะมาดูกันว่าองค์ประกอบของสารพันธุกรรมในสิ่งมีชีวิตมีอะไรบ้างค่ะ องค์ประกอบที่1นะคะเราเรียกว่ายีน ยีนคือหน่วยพันธุกรรมของสิ่งมีชีวิตที่อยู่บนโครโมโซมนะคะ แล้วก็ทำหน้าที่ควบคุมการถ่ายทอดลักษณะต่างๆของสิ่งมีชีวิต สามารถแบ่งออกได้เป็น2ชนิดนะคะ ชนิดที่1เราเรียกว่ายีนเด่นค่ะ ยีนเด่นจะสามารถแสดงลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกมาได้ถึงแม้ว่าจะมียีนนั้นแค่ยีนเดียวนะคะ เราจะสามารถเขียนแทนสัญลักษณ์ของยีนเด่นได้ก็คือใช้ตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์ใหญ่ค่ะ อันที่2นะคะเราเรียกว่ายีนด้อย ยีนด้อยจะสามารถแสดงลักษณะของสิ่งมีชีวิตออกมาได้ก็ต่อเมื่อมียีนด้อยอยู่ด้วยกันหรือเข้าคู่กันนะคะ การเขียนยีนด้อยนะคะ เราจะเขียนแทนด้วยตัวภาษาอังกฤษตัวพิมพ์เล็กค่ะ การจับคู่กันของยีนนะคะ สามารถเขียนได้เป็น2ลักษณะเนาะ อย่างลักษณะที่1เราเรียกว่า โฮโมไซกัสยีนนะคะ เป็นการเขียนเข้าคู่กันของยีนที่มีลักษณะเหมือนกันนะคะ ก็คือยีนเด่นกับยีนเด่น หรือว่ายีนด้อยกับยีนด้อยนะคะ แบบที่2นะคะ ลักษณะที่2เราเรียกว่า เฮเทอโรไซกัสยีนนะคะ เป็นการเขียนคู่ยีนที่มีลักษณะต่างกันนะคะ มาเจอกัน เช่นยีนเด่นกับยีนด้อยค่ะ เรามาดูองค์ประกอบที่2นะคะ นั่นก็คือ DNA DNA ย่อมาจาก Deoxyribonucleic Acid ค่ะ คือกรดนิวคลีอิกที่เกิดจากนิวคลีโอไทด์สายสั้นๆมารวมกันกลายเป็นสายโพลีนิวคลีโอไทด์ที่พันรอบกับโปรตีนฮิสโตนนะคะ ลักษณะของ DNA นะคะ จะมีลักษณะคล้ายขั้นบันไดที่บิดเป็นเกลียวคู่นะคะ เกิดจากสายโพลีนิวคลีโอไทด์2สายมาเชื่อมกันด้วยพันธะไฮโดรเจนค่ะ ดังเช่นตัวอย่างที่ครูยกให้ดูนะคะ เรามาดูโครงสร้างของนิวคลีโอไทด์กันว่ามีองค์ประกอบอะไรบ้างนะคะ มันจะประกอบไปด้วย3ส่วนนะคะ นั่นก็คือ1ส่วนแรกเราเรียกว่าน้ำตาลเพนโทส หรือน้ำตาลที่มีคาร์บอน5อะตอมนะคะ น้ำตาลเพนโทสที่อยู่ใน DNA เนี่ยเราจะเรียกชื่อว่า ดีออกซีไรโบสค่ะ นักเรียนจำดีๆนะคะ น้ำตาลเพนโทสที่อยู่ใน DNA ชื่อว่า ดีออกซีไรโบสค่ะ ส่วนที่2นะคะ เราเรียกว่าหมู่ฟอสเฟต หมู่ฟอสเฟตเนี่ยเป็นฟังก์ชันของ DNA ประกอบไปด้วยฟอสฟอรัสกับออกซิเจนค่ะ และส่วนที่ 3 คือไนโตรเจนเบสค่ะ ไนโตรเจนเบสเนี่ยเป็นโครงสร้างของคาร์บอนที่เชื่อมต่อกันเป็นวง แล้วก็มีไนโตรเจนเป็นองค์ประกอบนะคะ ซึ่งจะแบ่งออกได้เป็น 2 ประเภทค่ะ มาดูประเภทของไนโตรเจนเบสนะคะ ประเภทที่ 1 พิวรีน ประกอบไปด้วยเบสอะดีนีน เบสไทมีน และเบสยูราซิลค่ะ ประเภทที่ 2 ไพริมิดีน ประกอบไปด้วยเบสไซโตซีน และก็เบสกวานีนค่ะ เรามาดูรูปร่างของ DNA กันนะคะ เหมือนเมื่อกี้นะคะ โครงสร้างของ DNA จะเป็นโครงสร้างที่มีลักษณะคล้ายกับบันไดเกลียวคู่ ซึ่งจะประกอบไปด้วยน้ำตาลดีออกซีไรโบส หมู่ฟอสเฟต แล้วก็ไนโตรเจนเบสรวมกันเป็นนิวคลีโอไทด์สายสั้น หลังจากนั้นนิวคลีโอไทด์สายสั้นจะเชื่อมต่อกันหลายโมเลกุลจนเกิดเป็นพอลีนิวคลีโอไทด์นะคะ พอลีนิวคลีโอไทด์2สายมาเชื่อมกันจะเป็น DNA นะคะ สายโพลีนิวคลีโอไทด์แต่ละสายจะเรียงตัวจาก 5 prime ไป 3 prime นะคะ ซึ่งเวลามาเข้าคู่กันเนี่ย เขาจะเข้าคู่กันในทิศทางที่สวนทางกัน เช่น สายที่ 1 อาจจะเริ่มต้นจาก 5 prime มา 3 prime ส่วนสายที่ 2 จะเริ่มต้นจาก 3 prime มา 5 prime สวนทางกันแบบนี้นะคะ โดยมีน้ำตาลดีออกซีไรโบส แล้วก็หมู่ฟอสเฟตเป็นโครงสร้างหลักของสาย DNA นะคะ แล้วก็จะมีไนโตรเจนเบส 4 ชนิด เชื่อมต่อกันระหว่างสายโพลีนิวคลีโอไทด์แต่ละเส้นค่ะ เดี๋ยวไปดูรูปกันนะคะ จะได้เข้าใจมากยิ่งขึ้น นี่ค่ะ นักเรียนเห็นสีม่วงๆไหมคะ ที่เป็นเส้นยาวๆลงมาเนาะ อันนี้เกิดจากน้ำตาลดีออกซีไรโบสกับหมู่ฟอสเฟตนะคะ ส่วนตรงกลางนะคะที่มีสีต่างๆนะคะ แล้วก็มีตัวภาษาอังกฤษตัว A ตัว T ตัว G ตัว C นะคะ อันนี้เป็นไนโตรเจนเบสนะคะ เขาจะจับคู่กัน เรามาดูนะคะว่าไนโตรเจนเบสสามารถจับคู่กันยังไง การเข้าคู่กันของเบสแต่ละสายนะคะ เข้าคู่กันในลักษณะแบบนี้นะคะ คือเบสอะดีนีนจะจับคู่กับเบสไทมีน แล้วก็เบสไซโตซีนจะจับคู่กับเบสกวานีนค่ะ สำหรับการจับคู่กันของเบสแบบนี้เราเรียกว่าเบสคู่สมนะคะ เป็นไงบ้างคะ พอจะเข้าใจบ้างไหม สำหรับพันธุศาสตร์ EP 2 เราก็จบกันแค่นี้ก่อนเนาะ แล้วไปต่อกันที่ part 3นะคะ สวัสดีค่ะ